สวัสดีครับวันนี้จะพามาดูที่ดิน พร้อมบ้านนะครับ1ไร่กับอีก33วานะครับ เริ่มตั้งแต่นี่เลยครับ เสาต้นนี้ถังขยะต้นนี้นะครับ ไปทางด้านนี้จะเป็นที่ของเราทั้งหมดเลยนี่นะครับ ติดถนนคอนกรีตครับ หน้ากว้าง100กว่าเมตรนะครับผม นี่เลย นะครับ นี่มีรั้วแล้ว3ด้านนะครับ อีกด้านหนึ่งไม่ได้ทำรั้ว ครับผม หรือว่าถ้าเกิดว่าจะทำเป็นรั้วลวดหนามก็ทำได้ครับ นี่ครับเป็นบ้านหลังนี้ นี่เลยครับ บ้านหลังใหญ่พอสมควร นี่ครับ ตัวบ้านเนี่ย น่าจะ3ห้องนอนครับ3ห้องนอน1ห้องน้ำ1ห้องครัวครับ แล้วก็มีที่จอดรถมีชานข้างหน้า นะครับ ตรงนี้ก็ใช่ด้วยกันทั้งหมดนะครับ แปลงนี้ถนน ติดถนน2ด้านครับผม นี่ครับ ตรงนี้ก็มีชุมชน มีบ้านคน นะครับ นี่เลย แล้วก็โค้งไปครับ ถนนโอบครับ แปลงนี้ ถนนโอบเป็นส่วนตัว ติดบ้านชาวบ้าน2ด้านครับ แล้วก็ที่เหลือก็เป็นถนนหมดเลย นี่ครับ นี่นะครับ ทางนี้ก็วิ่งออกเข้าไปชนในหมู่บ้านได้ครับ ออกภายกรุงเทพได้ ครับผม นี่ครับที่มาสิ้นสุดอยู่ตรงนี้ เสาต้นนี้ครับ เสาต้นนี้เลย สิ้นสุดเสาต้นนี้ แปลงนี้ก็ ที่สวยครับ เป็นที่สวย ไม่มีบ่อ ไม่มีร่องสวนครับผม เป็นที่ เรียบๆปลูกบ้าน นะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูด้านใน ข้างในก็จะโล่งดี นะครับ ตัวบ้านนี้ไม่มีประวัติใดๆนะครับ พอดีว่า ทางเจ้าของครับ เขาไปทำงานที่ต่างจังหวัดครับ เลยไม่มีเวลาที่จะมาดูแล ครับผม ฟ้าประปามีนะครับ ไฟฟ้าประปามี โอเค นี่ครับเนี่ยฝั่งเนี้ยขาดฝั่งเดียวครับ ที่ยังไม่มีมีแต่เป็นเสาหิน ครับแต่ว่าไม่มีเป็นรถหนาม นี่ครับนี่คือตัวบ้าน นี่ นะครับข้างๆก็จะเป็นสไตล์นี้ บรรยากาศดีครับบรรยากาศดีที่ทำเลน่าอยู่ นี่ครับต้นไม้ร่มรื่น ครับ แปลงนี้ก็ขายกันอยู่ 1,550,000นะครับ สนใจยังไงก็ลองมาดูพูดคุยกันได้ครับ ครับขอบคุณมากครับ